สวัสดีครับพี่น้องครับผม สิงห์ขอนนอนอยู่หน้า วันนี้เป็นวัน ที่8มิถุนายน เช้านี้นี่ ไปถ่าย ทำสวน อินทผลัมครับ สวนปีเข็มทอง แสงฤทธิ์อยู่หนองหอยครับใกล้ๆหน้าพีเจนี่แหละ ไป ชม สวนอินทผลัม บาฮีครับพันธุ์บาฮี ตอนนี้เพิ่นกำลังออกดอกออกผลครับ เมื่อกำลังสุกครับพี่น้อง ก็เลย มื้อนี้ว่างก็เลยไปถ่ายคลิปจักหน่อย เอาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยครับ สวัสดีครับเอ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังก่อนครับนี่
เฮ็ดฮอร์โมนไข่จ้ะ
โอ้เฮ็ดฮอร์โมนไข่ส่วนผสมเฮาเฮ็ดใส่หยังแหน่ครับ
อันมีแป้ง ข้าวหมากจ้า
ข้าวหมากแล้วก็มีแล้วก็
มีไข่
ไข่แล้วก็อีหยังอีกครับ
มีไข่กับมีนมเปรี้ยวจ้า
นมเปรี้ยวจำเป็นว่าต้องเป็นบีทาเกนหรือเป็นยาคูหยังได้บ่ครับ
ก็ได้ค่ะว่าจะเป็นนมเปรี้ยว
อ๋อ นมเปรี้ยว
ตัวยีสต์แล้วก็ตัวอาหารของยีสต์
ครับ แล้วก็อิหยังแน่ครับ
ไข่ใส่ไข่จ้ะ
ไข่นี่ใส่จักฟองครับ
แล้วแต่เจ้ามีประมาณ10ฟอง
สัดส่วน
โอ้โหค่อยกา <laughs> ประมาณ10ฟองจ้ะประมาณ10 ฟอง
ครับ ประมาณ 10ฟองเนาะ
จ้ะ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดได้ครับพี่น้องเดี๋ยวก่อนผมเฮ็ดอยู่แต่ว่า
อัตราส่วนเท่าไหร่
ผมใส่3ฟองครับ
โอ้3ฟองแสดงว่า
2-3ฟองใน อะไรล่ะ2ขวด
2 ขวด
2ขวดโค
2 ขวดเท่าไหร่
กลิตรครับ
โอ้
ครับตอนนี้เบิ่งครับเพิ่นใส่เปลือกน้ำครับพี่น้องเพิ่นว่าใส่เปลือกดีแต่ว่าก็ดีคือกัน เปลือกมันเป็นแคลเซียมเนาะ
ที่แรกบ่ใส่ได้เพราะว่ามันไปอุดตันเครื่องกรอง วันนี้เครื่องกรองเขาไง
ครับ
เขาก็เลยบ่อัน
ผมรู้ไหมครับว่าที่ผมเห็ดผมสิใส่อยู่เปลือก
ใส่รสเพราะว่า
ครับพระเจ้าก็ว่าเป็นแคลเซียมเนาะแคลเซียมต้นไม้
ใส่ชูรสน้ำจ้ะ
โอ้ผงชูรสน้ำครับ
ชูรสบ่ต้องกะใส่ประมาณจัก4-5 ช้อน
โอ้ใส่หลายแสบหลาย คือตำบักหุ่งนี่เนาะ
<laughs> ใส่น้ำตาลน้ำ
น้ำตาลจักหน่อย เพราะว่ามัน ตัวนี้มันชอบน้ำตาลเนาะครับ ตัวยีสต์นี่
แม่นมันก็สิได้เป็นอาหารของดีดี
ครับเป็นอาหารของยีสต์ใส่น้ำตาลพร้อมเด้อพี่น้อง เอื้อยเพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีเด้ครับฉีดผักฉีดต้นไม้ฉีดหมากไม้เพิ่น
เออแม่นแม่นบ่ได้ใส่สารเคมี
เพิ่นใส่ฮอร์โมนนี่ฉีดเอา
ใส่ฮอร์โมนสังเคราะห์แสงกับฮอร์โมน ไข่จ้ะ
ครับ
บาดนี้เปิดเครื่องได้บาด
หัวที่เพิ่นสิปั่นเด้อพี่น้องมีแนวปิดบ่
โอ้ โอ้โห
อาทิตย์นี่ผสมแล้วพี่น้องบาดที่ก็สิปั่นได้บัดนี้ มีไข่ครับ มีไข่มี แป้งเฮ็ดข้าวหมากครับหรือแป้งเฮ็ดเหลาโท่ก็ได้กันพี่มี แล้วก็ใส่ นมเปรี้ยว1ขวดครับ ใส่นมเปรี้ยวแล้วก็มีน้ำตาลนำผงชูรสพร้อมให้มันนัวพี่น้อง ที่มันติปั่นไว้ที่นี่ อันนี้ละเอียดทั้งเปลือกได้ครับพี่น้อง
แม่น
เปลือกก็ละเอียดครับปั้นแล้วนะครับพี่น้องมาที่เงินมาเทใส่ ขวดโหลครับสมมุติว่าเฮาขวดโหลบ่มีนี่เฮาใส่ขวดโคกได้บ่ครับ
ได้จ้า
โอ้ใส่ขวดโคกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่
แม่นอู้ละเอียดดีจังเลย
ใส่ ขวดโหล ใส่ขวดโหลแล้วไป ปิดฝาให้แน่น
ปิดฝาให้แน่นตั้งไว้ห่ม
ตั้งไว้ห่ม จักมือครับใส่ได้
3 มื้อ 5 มื้อ 7 มื้อก็แล้วแต่
3 มือหรือถึง7 มือครับ
3มื้อขึ้นไป
ครับ อาทิตย์นี้เราเอามาส่วนผสมกับน้ำนี่สัดส่วนเท่าไหร่ครับเอ้ยประมาณ
อัน
2 ช้อนโต๊ะเนาะ
2 ช้อน 3 ช้อนเออ2 ช้อน
2-3 ช้อนโต๊ะกับน้ำ20
แม่น
ลิตรประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เสร็จแล้วก็ไปตั้งไว้ห่มเด้อพี่น้องเอ้อ
แม่น
แต่ว่ามันว่าคันใส่ขวดโค้กแล้วนี่เขาจะว่าต้องเปิดฝามันนำมันบ่
เวลาน่ะก็คายจักหน่อย
คายให้แก๊สมันออก
แม่น
เกิดเป็นแก๊สครับ นี่ปกติเอาไปตั้งไว้ห่มประมาณบ่เกิน7 มื้อพี่น้องมันก็สิเป็น อาทิตย์เฮาก็มาตัก
ไป
เทื่อละ
เบิ่งผลผลิตมัน
2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรครับ
ไปเบิ่งเนี่ย
ไปเด้อไปย่างไปเลย
แค่ปลาก็เป็นหมากบักม่วงปลูก2 ปีได้เป็นหมาก นี่จ้ะ
พันธุ์อิหยังแหน่ครับม่วง
อันนี้มะม่วงเขียวเสวยจ้ะ
โอ้
เพิ่นปลูกโกโก้นำนี่หนึ่ง
นี่บ่ต้นโกโก้เป็นหน้าตาสิบ่
นี่แหละต้นโกโก้มาจากไทย
อ๋อ โกโก้
เออ นี่อันอยากกินอัน ดอกกระเจียวกับปลูก
มีเมิดพี่น้อง
กับทุเรียนเทศก็มีได้กินหมากเห็นบ่ออกหมาก
เขียวหวานมื้อนี้ ทุเรียนก็ได้กินได้พี่น้องมื้อนั้นทุเรียน
<laughs> ทุเรียนเทศ
อันนี้บ่แม่นบักเขียบเด้อบ่ไกลๆบ่แม่นบักสลดเด้อบักนั่นเด้อนี่
ทุเรียนเทศทุเรียนเทศ
ทุเรียนเทศ ทุเรียนเทศนี่ตัวเขาจะว่าป้องกันมะเร็งมันบ่
แม่นใบมันนี่ป้องกันมะเร็ง
ใบ
นี่บักเขียบกับพ่อสิได้กินอยู่นี่ เฮ็ดหยังลงไปพ่อได้กินแล้วพ่อได้อึดบ่อยาก มื้อนี้ก็มาโน้มกิ่งอันช่อใหม่
ครับ
ไปเบิ่งในแม่นั่นนี่บ่
เดี๋ยวเราเบิ่งปลาก่อนก็ได้
เออมา
เบิ่งปลาก่อนครับ
ไปเบิ่งปลาบึกเด้อปลาบึกบ่อึด
เบิ่งบ่อปลาบึกเพิ่นครับพี่น้อง
อยากกินก็ได้ หยังอยากกินหยังปลูกเลย
มันมีหมดซุแนวเลย
เลี้ยงเลย
มี ปศุสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
ชมพู่ก็ออกมา
ผลไม้รากไม้
ข้าวก็ออกมา
ครับ หม่อนฝรั่งก็มีพี่น้อง
มันตั้ง
หม่อนมาจากต่างประเทศ
มันตุรกีดำตุรกีก็มี
ดำตุรกีก็มี
เฮ็ดฮอร์โมน
นี่ครับนี่บ่อเพิ่นเอิ้นฮอร์โมนนี่ก็เว้ยนี่
ฮอร์โมนสังเคราะห์แสง
ฮอร์โมนสังเคราะห์แสงครับพี่น้องนี่ใส่นี่ฮด
มา
ครับ
มาเด้อมาเบิ่งปลาบึกหลาย
เบิ่งว่าที่นี่บ่อปลาบึกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
พูดล่ะพูดล่ะ อันนั้นคนบ่ฮู้จักก็สิว่าปลาสวายเหรอ
เออ โอ้ยเบิ่งมันดินค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาบ่แม่นเด้อพี่น้อง ปลาบึกคักๆครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้
พูดล่ะ
2,600 กว่าตัวจ้ะ
โอ้ย2,600 ตัว
เนื้อที่มันหน่อยจักหน่อย
เพิ่นเลี้ยงเบิ่งได้อพี่น้องอันนี้เพิ่นบ่ได้เลี้ยงขายเพิ่นพอเพียงน่ะแหม
<laughs>
เพิ่นเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งว่าซั่น
หมู่พวกมาอยากกินก็เฮ็ดให้กินคือเก่าฮักแพงหมู่หลาย
นี่แต่ต้มงาม โอ้ตอนครับ ว่าเป็นขังอยู่กับสั่งตลาดเด้อพี่น้องบัดนี้
อืม อัตราส่วนมันหลายโพด
ปลาบึกเด้อพี่น้องบ่แม่นปลาสวายเด้อปลาบึกเด้อนี่
อืม
ปลาบึก ตัวประมาณนี้มัน
โอ้ยมันแน่นโพด
หนักหลายไปครับถึงโลบ่ ตอนนี้
มันก็แล้วแต่บางโตเด้สองสามโตโลก็บ่จัก
ครับนี่ครับเม็ด
มันโตละโลก็บ่จัก
อาหารครับนี่อาหารประมาณนี้เป็นอาหารเฉพาะครับ
อาหารปลาดุก
อ๋ออาหารปลาดุกครับ
อาหารปลาดุกใหญ่ โอ้ยได้กินอิ่มบ่ลูก
โอ้ล่ะ
แต่ว่าเก็บหมากอินทผลัม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่ามันขังอยู่กะละมัง ปานขังอยู่กะละมังตลาด
อืม เออ
พูดล่ะ
นี่ล่ะขึ้นมามันเป็นจั่งซี้ล่ะ
ปลาบึกล้วนๆครับ
เออ
เพิ่นว่ากันเรียกปลาบึกกับปลาอื่นสิบ่มีแม่นบ่
มันก็มีอยู่เด้แต่ว่ามันก็นอกน้ำตายปลาตะเพียน
โอ้
มาเด้อซื้อไปเลี้ยง
ครับนี่นะครับพี่น้องเอ้ย ปลาบึกปลาบึก
ซื้อไปเลี้ยงเบิ่ง <laughs> ความสุขล้วนๆ
การสมมุติว่าเฮาขายประมาณนี้มันโตจักบาทครับนี่
ตัวละ120นี่ละมั้ง
อืม
มันเลี้ยงมา3-4 ปีแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าก็แบ่งๆกันไปเลี้ยงนะเห็นเลี้ยง คันเลี้ยงน้อยโตนี่มันต่อคนพุ่นเด้100 กว่าโลพุ่นเด้
โอ้
นี่มันเลี้ยงหลายโพด เออฝันกะละมังเนาะ
โอ้สิมาเอา เดี๋ยวไปลองเลี้ยงน้ำดอกกัน
เอาไปเอาไปเอาไป เบิ่งแล้วมันกินฟรีไปเลย
เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งบ่กินดอกว่าเลี้ยงเบิ่ง
เออ เลี้ยงเบิ่ง
โอ้ล่ะพี่น้องปาดโธ่
ปลาอยู่ในกะละมัง
ปลาอยู่ในกะละมังตลาด
<laughs>
โอ้บาทโอ้บาทปลาบึกล้วนๆพี่น้องบ่มีปลาอื่น
เออ เออ
บึกล้วนๆนี่แหละพี่น้องมันเฮา ไปว่าเลี้ยงปลาบึกบ่ได้กินซุมื้อนี้โอ้ย ใหญ่ครับ
ไปเลี้ยงหมองอื่น
นี่ 2,000 กว่าตัว
อยู่นี่
ครับต่อไปครับเราสิไปเบิ่ง สวนอินทผลัมเพิ่นได้บัดที่นี่ พาเลาะเบิ่ง สวนอินทผลัม มื้อนี้มีโอกาสมา
ตรงคนมันจังซี่นั่นนะ
ครับ
ตอนนี้ดิ โน้มเด็ดหมากอินทผลัม
ครับ
ที่มาเบิ่งต้นที่นี่กัน ที่พี่น้องสองอุ่นน่ะแม่
ครับ
ลองเบิ่งดูว่าอยู่ในนี่
เบิ่งก็ดีครับเบิ่ง
ตัวนั้นเนาะ
ครับ เราพี่น้อง เราหน่วยมันพี่น้อง
มันบ่ค่อยดกเด้นี่แบบนี้
พวกนี้บ่ดกปานใด เป็นต้นครับนะ
นี่พื้นสองนี่พื้นสอง
แต่ละต้นนี่ก็ นี่ต้นลูกน้อยมันครับเนี่ยลูกอ่อนๆครับ อันนี้ลูกอ่อน
ต้นนี้มีจักต้นนี่มีต้นนึง
ครับอันนี้เป็นนางมันออกมานะครับเนี่ยเพิ่นว่านางหนึ่งนี่ขาย
ที่มาเบิ่ง นอ
นางละ 5,000 หน่อยได้ไหมเนาะ
นอนอจ้ะ
พี่เพิ่นว่านอ
แต่ว่าปลูก2 ปีเป็น
ครับ โอ้นี่ครับหน่วยอ่อนมันครับพี่น้อง คล้ายๆกับบักเตาเนาะ คล้ายบักเตาอยู่น้ำวัด ตาว
เอานี่ต้นก่อนกันนะคะ
เบิ่งต้น เบิ่งจันทน์นี่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นเป็นจันทน์นี่พี่น้อง
เป็น เออ เป็นจันทน์
ครับ เพิ่นเอิ้นเป็นจันทน์
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้สิเก็บแล้วครับ อีกประมาณจัก 10 กว่ามื้อก็ได้เก็บเนาะ
จ้ะ
นี่เป็นพันธุ์บาฮีเนาะ
บาฮีเดียว
พันธุ์บาฮีครับ กินดิบพี่น้อง ออกหวานๆ กรอบๆ
กินสด กินสด
ครับ
ซิมบ่ ซิมบ่
เดี๋ยวครับ
ซิม
ให้เอาเบิ่งไอ้
ฮะ
สักวันเดี๋ยวไปซิมทีหลัง
เออ
เบิ่งกัน
สิได้ว่าหวานกรอบ หวานกรอบ ใช่แล้วเนาะ เปิดมาเหลืองเลยเนาะ ปลูกไว้โลด
นี่พาเลาะเบิ่งครับ
เป็นกำไรทั้งนั้น เพราะว่าหยังบัดนี้ อายุได้เป็นร้อย
ครับ
ดูแลดีๆ ห้ามร่วง
โอ้ ปลูกเทื่อนึงนี่มันสิอยู่ได้ประมาณ
อยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลาน
โอ้ แม่นบ่
แม่น
เขาต้องมาแต่งแม่นบ่นี่
อันใดแต่งอันใด
แต่งกิ่งแต่งหยังมันแต่ละปีนี่ แต่งก้าน
ก็สมมุติว่าอันก้านมันแห้งลงก็เฮาก็ตัดออก
ครับ
นี่อัน
โอ้ มันสิสูงคือต้นปาล์มเลยเนาะ
แม่น หน่อมันนี่นะ
โอ้ นี่บ่หน่อมัน
เอาลงบ่พอปี โอ้ย บ่พอเดือนมันติดเลยเนี่ย
โอ้
นี่มันติดแล้วนี่ ตายแล้ว ปลูกง่าย
นี่หน่อมันติ
ปลูกง่าย ระวังคือเชื้อรา
ครับ
เชื้อราสำคัญมากเลย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งส่องเบิ่งซุ่มนี่กันนะ เดี๋ยวเด้อ เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ ดกคักเด้อพี่น้อง แต่ละต้นนี่ ต้นนี้เล็กจันนี่ สาม สี่ ห้า หกจัน เจ็ดจันมาเนี่ยไหม อันแม่นบักพร้าวเอิ้นทะลายเนาะพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด พูดแล้วพี่น้อง โอ้ เออ ออกลูกออกผลแล้วพี่น้องเอ้ย บ่กี่ปี
2 ปี
ครับ
2 ปีก็ได้ซิม 3 ปีได้ขาย
ครับ
เออ คันถ้าว่าได้ซิมนี่ก็ซิมใหญ่เด้ ซิม
เดี๋ยวพี่น้อง แต่ละจันทน์พุ้นล่ะ ดกเป็นดกพุ้นล่ะ โอ้ย
ออกปีแรก
อันนี้ต้นบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าออกจันทน์หลายพุ้นล่ะ จนได้เอาไม้ค้ำไว้ ดกหลายพุ้นล่ะ อ๋อ ไม้ค้ำไว้
ต้น พี่น้อง จนรากเนาะ
ดกคักหลายพุ้นล่ะ เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ ป๊าดโธ่
มัน
มันซ้อนพี่น้อง
ลูกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเลย
แถบบ้านผมนี่บ่ค่อยมีครับ แถบบ้านสวนผมนี่บ่ค่อยมีดอก สวนอินทผลัมมีหม่องเดียวเนี่ยครับ เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง
แถวหมู่เฮานี่ก็มีนี่นะ
ครับ นอกนั้นก็มีแถวปุ้นละ แถวร้อยเอ็ด ทุ่งกุลาฮ้องไห้
เออ เออ แม่นแม่น
เพราะเฮาบ่ค่อยมี นี่ก็สวนนี่แหละครับ
อันเป็นเชื้อราตายสามต้นแถวนี้ เพราะว่ามันหึ่มโพดไหม
ครับ โอ้ มันหึ่ม หึ่มก็บ่ดีเนาะ ปาดโธ่พี่น้อง เบิ่งพวงให้แน่เนาะ ปาดโธ่
มาชิมมาชมเด้อ
เออ ไปเยี่ยมมาชิมมาชม มาเยี่ยมมาชมเพิ่นกะเชิญได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรใต้คลิปพี่น้อง เดี๋ยวชมแล้ว เดี๋ยวสิให้เอื้อยเพิ่นบอกให้ฟัง
มาง่ายอยู่ อันนี้บ่ดกปานใดแต่ว่า
เออ อันนี้บ่ดก แต่ว่าหน่วยใหญ่เด้
บ่ดกหน่วยใหญ่เนาะ
ต้องห่อไว้ คันบ่ห่อนี่เป็นหยังครับนี่ ป้องกัน
ป้องกันไอ้แสงแดด
อ๋อ ป้องกันแสงแดด มันสิคล้ายๆกับว่าคันถืกแดดแล้วมันสิ เอิ้นหยัง มันสิเหลืองก่อนสุกเนาะ บัดที่เฮาสิเบิ่งมันนี่คือว่ามันสุกแล้วสินะ มันแก่แล้วสิ
เออ มันบ่แม่น
ถืกแสงแดด อ๋อ อันนี้บังแดดเด้อพี่น้อง
เอาแบงแดดบังฝน ถ้าถืกฝนมันจะแตกอะแม่
โอ้
มันก็ลายบ่งามเลยสิแม่
ครับ
ผิวมันจะบ่ดีเห็นบ่ โอ้
โอ้ เลาะนี่แฮงงามนี่ ต้นนี่แฮงงามคักนี่ ปัดโธ่
นี่ต้นโพนหอเด้นี่
โอ้ นี่บ่โพนหอหม่องนี้เห็นบ่
แม่นแม่นแม่น มันจะงาม
โอ้ โพนหอเก่า แต่ก่อนดินโพนมักตัวนี้นะ
มักดิน มักดินโพน มักดินปุ๋ยนั่นละเอียด
เห็นไหมครับ หม่องนี้เป็นโพนตะปูเก่า
มันสิมีปุ๋ยอันนั้นไว้เนาะ
แล้วก็ตัว
โอ้ย ซ่อน
เป็นกลุ่มเป็นโงนอยู่พี่น้อง
เออ
แล้วพูดละ โอ้
พวงหนึ่งอีกว่าเป็นเกือบ 10 นี่
โอ้ย หลายกว่าพุ่นละเนาะ
ต้นนี้ประมาณ 50-60 โลนะ
ครับ
แต่ว่าปีต่อไป
ต้นหนึ่งนี่ตก
เป็นร้อยพุ่นเด้อ
เจ็ดแปดทลาย เจ็ดแปดจันพุ่นเนาะ ต้นหนึ่งบ่หน่อย
ประมาณเกือบ 10
ครับ
นี่มาเบิ่ง พูดละ ปะทุ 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 ปะทัง
เอาเบิ่งสดๆเลยพี่น้องนี่ เอาเบิ่งสดๆจากสวนครับ
คันแม่น
อื่นเขาเจ้าบ่เปิดให้เบิ่งได้ไง ก็เลยมาขอให้เอื้อยเพิ่นพาเบิ่ง
อ้าย มาเบิ่งใหญ่นะ
ครับ แล้วพี่น้อง
ใส่เอานี่ว่า
โอ้
เดี๋ยวสิเข้าไปอันนั้นให้เพิ่นมาเบิ่ง
เป็นกลุ่มเป็นโงนอยู่
คันแม่นอันนั้นบ่ขึ้นเนาะ
พี่น้อง ไล่มัน
ศาสนา โอ้ บ่แม่นว่า
บ่หน่อยเด้ครับนี่ ต้นหนึ่งเจ็ดแปดทลาย เจ็ดแปดจันเงินจันเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จัน
ครับ
โอ้ มันบ่ได้พออาทิตย์หนึ่งก็ได้การเนาะ
แม่นครับ ประมาณบ่ถึง 10 มื้อหรอกนี่ ก็เก็บ เริ่มเหลืองแล้วไหม
โอ้
โอ้โห โห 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 สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอด
มาชิมมาชมเด้อ ตระการตาขนาดเลย โอ้ย มาเบิ่งพี่หวานพวงใหญ่ๆค่ะ
พูดแล้วพี่น้อง ต้นนี่จักว่าจักจันเต็มอยู่ หก เจ็ด แปด เกือบ 10 จัน เกือบ 10 เกือบ 10 ทลายพุ่นน่ะพี่น้อง อันนี้ก็ยังเขียวอยู่ครับนี่
นี่ยังเขียวอยู่เนาะ
เขียวตัวนี้ยังบ่พอได้เก็บ
บางอันเหลืองจังหน่อย
อันนี้ก็คุณอ่ะ 10 กว่ามือพุ่นน่ะนี่ ใกล้ๆ เบิ่งนี่ก็ใกล้ๆ
พุ่น พุ่นวะ พุ่นเบิ่งพวงใหม่มันก็มีคือกันเนาะ
ไม้อ่อนมันอยู่บนก็เต็มอยู่พุ่นล่ะ
มันบ่ทันได้มันเหลือง
ครับ เราไปเบิ่งครับ ให้เบิ่งซ้ำนี่เด้อพี่น้องนี่ ที่จริงมันหลายกว่านี้ อันนี้เป็นหยังน้อยเอ่ยนี่ มันเป็นเพลี้ยบ่
เออ นี่เขาเรียกว่านั่น
เพลี้ยน้ำผึ้งบ่
เพลี้ยอันนี้อิหยังก่อน
น้ำผึ้งบ่
เพลี้ย
ป๊าดครับ เบิ่งทะลายนี่ แต่ละทะลายนี่ แต่ละจั่นนี่บ่น้อยเลยพี่น้อง เบิ่งได้ล่ะ เป็นปุ่มเป็นโงนนี่ โอ้ย
ลูกจัมโบ้พรีเมียมเลยค่ะ หวานกรอบ
โอ้ พรีเมียม
เอาซิมบ่ล่ะ ซิมบ่ล่ะ
เอาซิมจักหน่อยครับ
ซิม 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 สิได้ฮู้ว่ารสชาติหวานกรอบนุ่มละไมในปาก
ซิมเลยพี่น้อง ยามเขากัดเนี่ย เขากัดทางยาวบ่ กัดทางขวาง
กัดทางขวาง
กัดทางขวางมันน่ะพี่น้อง กัดทางนี้
กัดอันนั้นมันคือเม็ดมัน
หวานพี่น้อง หวานกรอบ
กัดทางขวางจังซี่ นี่อะ มันบ่ให้มันถืกเม็ด ความหวานหัวไทยเสมอกัน แล้วเก็บไปให้
อันซ่อน อันซ่อน ปิด ปิดซะเลย ปิดซะ เดี๋ยว
เอาซิมอีกนะแม่
เอาซิมไปทีละต้นมัน
เอา
ต้นอื่นมีหยังซิม มันยังไปเบิ่งฮะ
กรอบ หวานกรอบแม่นบ่
เบิ่งพี่น้องครับ หวานกรอบ กินสดๆจากต้น เราพี่น้องเอ้ย อินทผลัมเพิ่น คักคัก ผมก็บ่เคยไปสวนใดเด้ ผมก็เคยเห็นสวนนี่ สวนอินทผลัม เอ้ย พี่น้อง ใกล้ได้พอเก็บแล้วไหม กรอบ หวานกรอบครับ อันนี้เขาย่างแค่เบิ่งสองแถวเลยพี่น้องนี่ เบิ่งแค่สองแถว ยังบ่หมด
ไม่เสียแรงให้พี่น้องกินน้ำเนี่ย
พี่น้อง ย่างกายมา หัวกะเคิ่งนี่พี่น้องนี่
มันสิมี
แถวหนึ่งเนี่ย แถวหนึ่งนี่หัวกะเคิ่ง
แถว
สองแถว
มี
คู่หนึ่งเนาะ เพิ่นว่าคู่หนึ่ง
20 ต้น
คู่หนึ่งมีสองแถว
ฟังมา
ครับ
ฟังมา 20 ต้น แต่ว่ามันก็มีสายมันเนี่ย
ครับ
ระวังสิเด็ดอันหน่วยใหม่ ประมาณ 200 จั่นมันออกมา
ครับ 200 จั่นนี่หมายถึงทั้งหมดนี่นะ
นี่แม่จังสิแม่
โอ้ อันออกใหม่ เฉพาะนับอันที่ออกใหม่อ่อนๆนี่ 200
700
อันที่ออกแล้วกำลังสิเก็บ กำลังสิเก็บนี่ 700
แม่น
700 ขึ้น อันออกใหม่นี่ 200 กว่า 200 กว่าจั่นพี่น้อง ออกไปเรื่อยๆ โตจนงาหักจนได้เอาไม้มาค้ำไว้พี่น้อง
หักก็รอ
ลงไป
อันนึงมันก็หักบอกกันนั่น นี่ลูกบ่ใหญ่เด้ มันงาหน่อยมันเลยนั่น หักก็รอเฮ้ย แต่ว่าก็ยังเลี้ยงลูกได้อยู่ ทนขนาดเนาะ
ครับ มันเหนียวอยู่เด้
ผู้ใดมาเนาะ เหนียวอยู่
เฮาปลูกมาได้จักปีเอื้อยนี่
ปลูกวันที่ 9 ที่ 10 ปี 62
ครับ ปี 62 3 4 5 3 ปีกว่าๆ เนาะ
5 เดือน
3 ปี 5 เดือนพี่น้อง ออกลูกออกผลเนาะ พร้อมสิเก็บแล้ว อีก 10 กว่ามื้อก็ได้เก็บพี่น้อง ทั้งหมดนี่ 7 ไร่ว่าท่านเอื้อยเพิ่นว่า เฉพาะปลูก
มันนับจำนวนต้นเอา
ต้นจักต้นครับ
ต้นตัวเมียนี่ปลูก 180
ครับ
ต้นตัวผู้ปลูก 30 ต้น แต่ว่าก็สิมีเมล็ดเสริม เพราะว่ามันที่ว่าง ปลูกเมล็ดประมาณสักห้าหกต้น
ครับ ก็เอื้อยเพิ่นปลูกแล้ว เพิ่นว่ามีตลาดรองรับพี่น้อง องค์กร
ผู้ใดอยากปลูก
ของรัฐนี่ เขาเจ้าสิมารับไปขายจังซี่เนี่ย เพิ่นว่า เป็น
เฮาบ่ต้องไปซีเรียสว่าเฮาสิไปขายไส
ครับ
เฮาสิได้ราคาบ่
คือกันกับเขาเฮ็ดเกษตรอะครับ บางคนเฮ็ดแล้วปลูกแล้วจักสิไปขายไสตลาด ไอ้เรื่องขายอย่าฟ้าวถามครับ
แม่น
ให้เฮาอิ่มท้องซะก่อน เหลือนั่นจั่งว่าขายเนาะ
แม่น แบ่งหมู่แบ่งพวกนำ
ครับ เอาเอื้อย
จ้ะ
แนะนำผู้ใดเขาเจ้าอยากมาเฮ็ดเกษตรเนี่ย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิตัดสินใจแบบมาเฮ็ดอยู่ แต่ว่า
ต้องให้มีใจฮักเด้
มันต้องมีใจฮัก แม่นครับ
เฮามีใจฮักบ่ เฮามีเวลาบ่
ครับ
แต่ว่าเฮาก็แบ่งเวลาได้
ครับ
ให้คิดซะว่า พ่อแม่เฮาทำมาหากินเป็นหยังคือเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้
ครับ
บ่ปานนี้มีแต่ได้เข้ามา
ครับ ต่อไปนี่ก็มีแต่ข้าวอย่างเดียวเด้อเอื้อยบัดนี้เนาะ
แม่น แม่น หน่อมันก็ขายได้ หมากมันก็ขายได้
ครับ สุดแนว
เฮาคิด เฮาบ่ต้องคิดว่าปุ๋ยแพง
ครับ
เฮามีวิธีอยู่ เพราะว่าเฮาเอาใส่อินทรีย์
ครับ
เฮาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ
ครับ
เฮาก็เอาอันนี้มาแล้วก็ อันวัชพืชนั่น เฮาปล่อยตกลงไป เฮาขึ้นมาก็เป็นต้นปุ๋ยจ้ะ
ครับ
เอามาหมักใส่ บัดนี้ขี้ปลานี่ เอามาจากตลาดมาหมัก
ครับ คือเอิ้นว่าสังเคราะห์แสงบ่
บ่ ปุ๋ยน้ำ น้ำหมักปลา
โอ้ น้ำหมักปลา
มันจะเขียว นี่ มันจะเขียว หวานกรอบ
น้ำหมักปลาเพิ่นว่า
เฮาเอาปุ๋ยทดแทนได้ อย่าไปเพิ่งว่าแต่เคมี
ครับ
เฮาสามารถที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ว่าสารที่เฮามีนี่
ครับ
อินทรีย์ที่เฮามีนี่
ครับ
มาเป็นปุ๋ย เบิ่งก็ได้ว่าเคมีมันสิสู้กับอินทรีย์บ่
ครับ สมมุติว่ามีผู้อยากมาชมสวนเอื้อยนี่ก็สามารถเบิ่งได้เนาะ
เข้ามาเลยยินดีต้อนรับ
ครับติด
เป็นสวนที่เปิดบ่มีการแพงให้ซิมให้ส้มได้
อยู่ระหว่างได้ก็ครับนี่ระหว่าง ถนน
ก่อนเข้าเมืองอยู่ถนนสี่เลน
เล่นกาฬสินธุ์มุกดาหารเนาะ
ก่อนเขา แม่นก่อนเข้าเมืองอยู่ หลักกิโลเมตรที่10
ที่10
จ้ะ
ก่อนที่เขากาฬสินธุ์10 กิโลพี่น้องอยู่หลักกิโลเมตรที่10มันขึ้นตำบลห้วยโพนะครับตอนนี้เนาะเดี๋ยวเบอร์โทรไปอยากมาชมสวนเพิ่นผมก็สิขึ้นให้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น 9โล 10โล
วันนี้ก็ขอขอบคุณ พี่เข็ม
จ้ะ
หลายๆครับเจ้าของสวนนั่นก็ ทุกคนให้
ขอบคุณที่มาเยี่ยมชม
มาเยี่ยมชมนะครับเนาะโอกาสหน้าพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ